ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง อืม ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เจอกันบ่อย <laughs> มากไปหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันกับหนึ่งคำถามนะที่สมาชิกสอบถามเข้ามาแล้วเอออาจารย์ธิติคิดว่ามันน่าสนใจนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ อาจารย์ธิติเชื่อว่า เอ่อสมาชิกหลายท่านก็อาจจะเคยคิดแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นตากล้อง มือสมัครเล่นนะครับ มือเก๋าๆ หรือแม้กระทั่ง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่อยู่นอกวงการอาจจะคิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ คำถามก็คือว่า จะมีกล้องหลายตัวไปทำไม อืม ซื้อตัวเดียวดีๆไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ อืม อันนี้น่าสนใจ เวลามีสมาชิกถามแบบนี้อาจารย์ธิติก็ใช้เวลาคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ เราจะอธิบายนะครับ เราจะอธิบาย ข้อมูลต่างๆนะครับ ให้สมาชิกแต่ละท่านฟังแล้วให้เก็ตนะครับ เก็ตหรือแนวความคิด เอ่อ ของตากล้องที่มีกล้องหลายตัว ว่าอย่างไร ไอ้คำว่ากล้องหลายตัวมันอาจจะเป็นกล้องที่ต้อง ต้อง ต้อง เขาเรียกว่าต้องให้นิยามหรือ หรือบีบกรอบของการตอบคำถามนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่อ กลุ่มคนที่เล่นกล้องเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับ หลากหลาย สถานะนะครับ แล้วก็หลากหลายความต้องการ นะครับ หลากหลายความต้องการมันหมายความว่าอะไร บางคนอาจจะ เอ่อ ถ้าพูดถึงฐานะนะ ตัวแปร ตัวแปรนี่เป็นฐานะ ตัวแปรเป็นฐานะก็หมายความว่าก็เป็นฐานะ ฐานะ ฐานะต่ำกว่ามาตรฐาน <laughs> ฐานะปานกลาง ฐานะรวย เอ่อ เราพูดจนนะครับ พูดจนดูไม่ดีเลยนะครับ อ่ะ ฐานะ ต่ำกว่ามาตรฐาน ต่ำกว่าปานกลางอ่ะ เออ ต่ำกว่ารายได้ปานกลาง รายได้น้อย เออ รายได้น้อยก็ดูดีนะ แล้วก็รายได้ปานกลาง แล้วก็รายได้สูง ประเด็นก็คือว่าคนที่ซื้อกล้องเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อกล้อง ตามฐานะนะ นะครับ ไม่ใช่หมายความว่าคนที่มีรายได้ต่ำ จะซื้อกล้องถูก คนมีรายได้ปานกลางจะซื้อกล้อง ระดับกลางๆ <laughs> แล้วคนมีรายได้สูงจะซื้อกล้องแพง จริงไม่ใช่แบบนั้นนะ คือการซื้อกล้องมันขึ้นกับเขาเรียกว่ารสนิยมส่วนบุคคล อ่ะ รสนิยมส่วนบุคคล แล้วก็เขาเรียกว่า เอ่อ อะไรอะ ฐานะก็มีส่วน รสนิยมส่วนบุคคล บางคนเนี่ย อาจจะมีรายได้น้อย แต่ว่าซื้อกล้องราคาแพง เพราะอะไรครับ เพราะอาจต้องการที่จะใช้ของดีไปเลย หรือว่าใช้ในการทำงาน หรือว่าต้องการการยอมรับ ต้องการการยอมรับจากคนอื่น ก็มีนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาจะมีความเชื่อในเรื่องของวัตถุนิยม นะครับ วัตถุนิยม วัตถุนิยมก็อะไรอ่ะก็หลักการง่ายๆแล้วกันอะไรที่ดูแพงดูดีเนี่ยก็ ก็เป็นการบ่งบอกนะครับบ่งบอกสถานะก็คือคนเราทุกคนก็คงอยากจะให้ เขาเรียกว่าคนยอมรับนะครับถ้าจะพูดถึงจุดนี้ก็อาจจะมองไปที่แนวความคิดของอับราฮัม มาสโลนะครับไม่ใช่อับราฮัมลินคอล์นนะคนละเรื่อง อับราฮัมมาสโลเนี่ยเขาก็ได้เขาเรียกว่าสร้างแนวความคิดให้แนวความคิดที่เป็นที่นิยมมากโดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ทางด้านการตลาด นะครับหรือคนที่เรียนทางด้านบริหารธุรกิจเนี่ยแม้แต่อาจารย์ธิติเองเนี่ย นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เรียนทางด้านการตลาดมาไม่ได้เรียนทางด้านบริหารธุรกิจมา แต่ครั้นมาเรียนทางด้านครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องเรียนแนวความคิดของมาสโลเพราะว่าแนวคิดของมาสโลเนี่ยมันจะอยู่ใน เขาเรียกว่าปรัชญาด้านมนุษยนิยมหรือว่า humanistic นะครับ humanism อ่า humanism นะครับซึ่งเขาบอกว่า มาสโลเนี่ยพยายามที่จะเรียงลำดับหรือจัดลำดับความต้องการของมนุษย์นะครับ ไล่ตามลำดับก็คือพื้นฐานสุดเลยก็คือ physical need นะครับหรือความต้องการที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ step ขึ้นไปก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ safety need อ่า safety need คือความปลอดภัยดังนั้นเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัว คนเนี่ยนะครับเวลาที่เราต้องการนะครับความต้องการสมัยก่อนคือต้องการที่อยู่อาศัยก่อน และที่อยู่อาศัยนั้นต้องปลอดภัยนะครับเราจะเห็นมี security มียามรปภต่างๆนั่นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นรวมถึงกระทั่งการซื้อประกัน <laughs> นั่นก็คือ safety need จากนั้นเนี่ยเมื่อมีสองอย่างแล้วก็จะเป็น love need ก็คือความต้องการความรักนะครับไม่ใช่ความรัก หนุ่มสาวอย่างเดียวนะก็เป็นความรักจากคนรอบข้างนะครับเพื่อนที่ทำงานอะไรต่างๆเมื่อมีความรักเสร็จปุ๊บก็ต้องเป็น esteem นะครับ self esteem ก็คือได้รับการยอมรับ ยอมรับจากคนอื่นนะครับยอมรับจากอื่นในฐานะที่สมมติคุณเป็นหัวหน้างานคุณก็ต้องได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานในแผนกอื่นได้รับการยอมรับจากลูกน้องได้รับการยอมรับจากคนนอกบริษัทซึ่งบางทีมันก็ยากนะเพราะคนนอกบริษัทก็ไม่รู้นี่ว่าเราเป็นใครบางทีอาจารย์ธิติเคยมีเพื่อนเป็นผอผอโรงเรียนนะเออ วันวันบางทีเรานัดเจอกันเราก็ใส่ขาสั้นเสื้อยืดนะเดินไปเอ่อคนก็ไม่รู้ไงว่าตานี่เป็นผอถูกไหมเอออาจจะถือเห็นเป็นอาแปะ <laughs> อาแปะเดินมาพุงปิ้นเลย <laughs> แซวเล่นนะอย่าโกรธกันนะอ่าโอเค แล้วก็หลังจาก self esteem แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวตนของตัวเองนะครับก็คือค้นพบตัวตนแล้วล่ะที่เขาเรียกว่า self actualization ทีนี้ประเด็นก็คือว่าการมีกล้องหลายตัวเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ที่ว่าหนึ่ง เขาอาจจะต้องการศึกษาเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้นะครับเพื่ออยากจะมีกล้องแต่ละตัวเป็นยังไงแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อมีจุดเด่นมันเด่นจริงไหมเป็นยังไงอันนั้นคือ เขาเรียกความต้องการอยากเรียนรู้เหมือนอาจารย์ธิติก็ซื้อกล้องหลายตัวแต่ว่าซื้อกล้องในราคาที่จับต้องได้นะเพราะว่าอาจารย์ธิติอาจจะรู้ว่ากล้องแต่ละแบรนด์เป็นยังไงเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีตังค์อยากเล่นกล้องเวลาพอเริ่มมีตังค์นิดหน่อยๆนะครับก็เอามาซื้อกล้องตังค์เลยหมด <laughs> อ่ะโอเค เออ เออลืมเลยเนี่ยพูดเลย <laughs> ทีนี้เวลาที่เล่นกล้องหลายตัวเสร็จปุ๊บเวลาใช้ไปใช้ไปมันก็เริ่มนะครับมันก็เริ่มเข้าใจและเข้าใจเขาเรียกว่ารู้ตัวเอง รู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆคืออะไรมันก็จะไต่ระดับไปถึง เขาเรียกว่า self actualization นะครับก็คือรู้ตัวตนบางคนอาจจะเคยแบกกล้อง ตัวใหญ่ๆหนักๆแพงๆยกมาทีเลนส์ยาวๆยกขึ้นมาถ่ายปักปักปักเวลาไปต่างประเทศก็ต้องแบกเลนส์นะครับบางคนนี่นี่ติดนี่เลย อะไรนะซื้อไอ้ที่ติดกล้องอะนะ มีมี body สอง body อ่ามีเลนส์ซูมห้อยมาโอ้โหเดินอย่างกับอะไรนะเขาเรียก เอ่อทหารน่ะเออนะครับ อุปกรณ์ครบแต่มันไม่มีความสุขไงนะเวลาไปเที่ยวบอกตามตรงนะมีความสุขเราอยากจะแค่อยากจะได้แค่เฮ้ยมือถือถ่ายแต่จริงมือถือถ่ายมันก็ ในความรู้สึกบางช่วงนะรู้สึกมันไม่เพียงพอมันภาพไม่ใสไม่ปิ๊งความคมชัดไม่ได้ก็เลยเป็นที่มาของการแบกกล้องแต่เวลาแบกกล้องไปเสร็จปุ๊บเวลาคนเรามันเหนื่อยไงคือไปเที่ยวอ่ะไม่ใช่เป็นตากล้องถูกไหมไปเที่ยวเราอยากที่จะอิ่มเอมกับ เอ่อบรรยากาศอยากจะไปเออไม่อยากแบกไม่อยากอะไรเลยเนี่ยบางทีมันก็แล้วบางทีแบกกล้องก็เป็นตากล้องไงเป็นตากล้องถึงเราจะรักการถ่ายภาพแต่เรา แต่เราก็ไม่เราอยากไปเที่ยวบ้างไงเราอยากจะไปมองภาพด้วยตาเราบ้างไม่อยากจะมองผ่านเลนส์ทุกครั้งไปบางทีโอ้โหไม่นั่งถ่ายภาพมันก็น่าเบื่อนะ ดังนั้น เออ มันก็เลยขึ้นไปถึงระดับ self actualization ก็คือ ก็คือรู้แล้วนะครับบางทีก็ขายกล้องตัวใหญ่ขายเลนส์ทิ้งหมดเลยบางทีก็มาเล่น Micro Four Thirds ดังนั้นการที่ มี สมาชิกสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ย เรา เราไม่ควรเราควรซื้อกล้องตัวเดียวดีๆไปเลยไหมเออนะครับ ดีกว่าไปซื้อกล้องหลายตัว มัน มันได้นะแต่ว่าที่มาที่ไปมันแตกต่างกันนะครับไอ้ที่มาที่ไปคือว่าอะไรครับถ้าคุณเป็นคนถ้าคุณเอาหลักของมาสโลเข้ามาจับแน่นอนคุณก็ต้องรู้เลยว่ากว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะขึ้นไปถึง self actualization ก็คือรู้ความต้องการที่แท้จริงของตัวตัวเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแล้วมันต้องลองให้อิ่มก่อนนะครับอิ่มก่อนถึงจะ เอ่อ เข้าใจตัวเองเหมือนอาจารย์ติมีเพื่อนคนหนึ่งนะโอ้โห นี่มันคือเสือเลยเสือผู้หญิงนะครับโอ้โหมีผู้หญิงเข้ามาเยอะแยะนะครับ พูดง่ายๆโอ้โหมานั่ง คือไม่อยากจะพูดแล้วกันอ่ะเอาว่าเดี๋ยวนินทามัน ก็เป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลามันอิ่มตัวแล้วเนี่ยมันก็ หาผู้หญิงดีๆสักคนนะผู้หญิงที่ผ่านๆมาเป็นหลักสิบหลักร้อยเนี่ยก็โยนทิ้งไปแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมาเป็นแม่ของลูกนะครับ เออประมาณนี้ถูกต้องไหมแต่กว่าคุณจะเป็น self actualization มันก็นาน หรืออีกมุมมองหนึ่งที่คนจะต้องมีกล้องหลายตัวเป็นเพราะว่าอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างเพื่อนๆอาจารย์ติหลายคนหรือแม้แต่สมาชิกที่คุยกันเนี่ยทุกวันนะเกี่ยวกับเรื่องกล้องเนี่ย ก็บางทีไปรับงานถูกต้องไหม เวลาไปรับงานเนี่ยเราจะแบก body หนึ่ง body แล้วก็เลนส์หนึ่งตัวไปมันคงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีหลายมุมหลายมุมมองต้องเดินเข้าใกล้ต้องเดินถอยถูกไหมแล้วทีนี้เวลาที่เราเดินต้องใกล้เดินถอยเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีระยะเลนส์นะครับที่จะให้มุมมองที่มันสวย หรือบางทีคนมัน คือเราไม่สามารถจะถอยไกลได้อะเราต้องเดินเข้าไป เออถอยไกลไม่ได้เพราะคนจะเดินตัดตลอดเวลาเราก็ต้องใช้เลนส์วายตรงนั้นแล้วมันก็ต้องมีเลนส์หลากหลายบางทีมีเลนส์หลากหลายเวลาเราต้องการความเร็วอะเราเป็นมืออาชีพตรงไหมบางทีมันมีช็อตบางช็อตเนี่ยที่ กว่าจะมานั่งเปลี่ยนเลนส์มันไม่ได้ไม่ทันก็เลยเป็นที่มาของการมี body สองตัวบ้างอะไรบ้างเนี่ยคนตากล้องถ่ายภาพคงจะทราบอยู่แล้วนะครับในมุมมองของคนที่อาจจะไม่เล่นกล้องอาจจะไม่ทราบดังนั้นเนี่ย ในงานบางงานเนี่ยนะครับสำหรับคนบางคนด้วยบางอาชีพมันเป็นไม่ได้เลยที่จะมีกล้องแค่หนึ่งตัว นะครับ body หนึ่งตัวเป็นไม่ได้เลยถึงแม้ คุณจะมีกล้องขั้นเทพหนึ่งตัวแต่หนึ่งตัวมันไม่พอเพราะว่าลักษณะงานมันต้องการความรีบเร่งมันต้องการคุณภาพหรือภาพแบบนี้บางคนเขาติดไงติดว่าบางทีอย่างอาจารย์ธิติเนี่ย ติดว่าถ้าเกิดเป็นการถ่ายภาพคนก็ชอบ Sony เอ เซเว่น Mark ทู บวกกับเลนส์ ห้าสิบมิลลิเมตรของ Canon เอฟ หนึ่งจุดแปด แต่เป็นถ่ายภาพทั่วไป Canon อ่ะ แปดสิบ ดี ไปก็ได้หรือเป็นถ่ายภาพเล็กน้อยๆเอามือถือไปหรือเอา อ่าตัว Olympus อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู ไปก็ได้หรือบางทีชอบทั่วๆไปอยากพกเบาๆแต่ไม่ได้ลุย ไม่ต้องโดนน้ำโดนแดดก็เอา Fuji นะครับ เอ็กซ์ ที ยี่สิบ ไปเห็นไหมงานมันแตกต่างกันดังนั้นเนี่ยจะบอกทันทีเลยว่าเราจำเป็นที่จะ ไม่ต้องซื้อมีกล้องหลายตัวซื้อตัวเดียวจบไหมบางทีมันไม่จบไงมันมีมันมีหลากหลายแล้วแต่ละคนก็อยู่ในช่วงบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วง เอ่อ self-esteem อยากให้คนยอมรับนะครับดังนั้นบางคนก็เฮ้ย คนเขายอมรับ full frame แล้วก็ต้องมี full frame นะคนเขายอมรับแบรนด์นี้ว่าถือไปเท่แน่ๆก็ต้องมีแบรนด์นี้ดังนั้นการที่บอกว่าตัวเดียวมันคงไม่ใช่นะครับแล้วบางคนเนี่ยยังไม่ค้นพบตัวตัวตนของตัวเองบางที ก็ซื้อเลนส์ไปเรื่อยบางทีเลนส์โอ้โห เลนส์รวมกันเนี่ย แพงกว่ากล้องไม่รู้เป็นพันเป็นหมื่นเท่ามันก็มีเหมือนกันดังนั้นการที่จะบอกว่า เอ่อซื้อกล้องตัวเดียวจบไหมมันไม่จบนะครับนั่นคือที่มาที่ไปนะตอบคิดว่าคนที่ถามเนี่ยก็คงอาจจะไม่อยู่วงการกล้องหรืออาจจะไม่เล่นกล้องแบบว่าอินไงคือไม่ได้ไม่ได้ฉีด Canon นิคอนนะครับเอ่อ โอลิมปัส โซนี่ ฟูจิ ไลกา พานาโซนิกส์นะครับเข้าไปในกระแสเลือดเมื่อคุณไม่ได้ฉีดเข้าไปเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคุณไม่เข้าใจไงเหมือนคนที่ไม่ได้ดูบอลก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงรักทีมนั้นทีมนั้นนี่นักหนามันตอบไม่ได้ เอาเป็นว่าก็ต้องไปลองดูแล้วกันนะครับมันต้องใช้เวลา จบแหละ <laughs> สำหรับคำถามวันนี้นะครับก็เจอกันในครั้งหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงสมาชิกใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ธิติด้วยแล้วกันก็เดี๋ยวจะเอาเนื้อหาดีๆนะครับที่มันฉีกแนวและเป็นประโยชน์เป็นการประเทืองปัญญานะครับมาให้ติดตามกันละกันขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ